ำหรับมื้อเที่ยงของวันนี้นะทุกคนก็จะเป็นเมนูโปรตีนแบบจุกๆไปเลย แล้วไม่อ้วน จะมีผักกะหล่ำนะ ผักกะหล่ำเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะลดน้ำหนักมากๆ เพราะมีไฟเบอร์สูงช่วยลดคอเลสเตอรอลก็จะใช้ไข่ไก่สามฟอง ไข่ไก่สามฟองเนี่ยให้โปรตีนถึงสิบแปดกรัมเลยพอเราตั้งกระทะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวทำอาหารใส่ลงไปในกระทะตามความต้องการของเราเลย แล้วก็กระทะร้อนแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ทุกคน คือน้ำมันมะพร้าวทำอาหารเนี่ยจะไม่มีคอเลสเตอรอลทนความร้อนได้ดีมากๆ แล้วก็จะไม่เปลี่ยนเป็นไขมันทรานนะคะเวลาที่เรากินเข้าไปนะคะ ร่างกายสามารถนำไปใช้พลังงานได้ทันที เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะลดน้ำหนักและคนดูแลสุขภาพค่ะแล้วเนี่ยเราก็ปรุงตามใจชอบได้เลยนะคะ ทุกคน เป็นอันว่าเมนูมื้อเที่ยงของที่วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยได้ทั้งโปรตีนแล้วก็กากใยไฟเบอร์ที่สูงมากๆด้วยนะคะ ทุกคนทิพย์ไม่ได้อดนะคะ ทุกคนกินข้าวให้เป็นเวลาแล้วก็ไม่กินจุกจิก แล้วก็ตกมามื้อเย็นทิพย์ก็จะกินถั่วห้าสีแทนมื้ออาหารเย็นไปเลยบวกกับกินชาหมี่เฟยเพื่อเป็นตัวช่วยคุมหิวทำให้กินอาหารให้น้อยลงเป็นการเผาผลาญในร่างกาย แล้วก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนหนักได้ง่ายแล้วก็ไวมากด้วยนะคะ แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องหนักหายไปสิบโลแล้วก็รอบเอวลดลงห้านิ้วคือเลิศมากเลยค่ะทุกคน สำหรับคนที่ไม่ทำ ไอ เอฟ นะคะ ก็สามารถที่จะกินอาหารเช้าแบบมื้อเที่ยงของทิพย์ได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทิพย์คงต้องไปแล้วค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพย์ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ